กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน หกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสิบเลขเด็ดเลขดังนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด สอง สอง เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปฏิทินคำชะโนด ปฏิทินคำชะโนดนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักสองหลักเจ็ดให้หลักสองหลักเจ็ด สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปฏิทินคำชะโนดนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดสุยแอดสุยนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมผิดถูกขออภัยด้วยนะครับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดสุยขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ถ้าหวยออกวันเสาร์ให้ใช้เลขเด่นดังนี้นะครับ หวยออกวันเสาร์นะครับ หลักร้อยนะครับให้หลักหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หลักสิบให้หลักหกนะครับหก สาม หก ห้า หก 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 เจ็ด หลักหน่วยให้หลักแปดนะครับ แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับถ้าหวยออกวันเสาร์ให้ใช้เลขเด่นดังนี้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเด่นประจำวันนะครับเลขเด่นประจำวันนะครับหวยออกวันเสาร์นะครับให้มานะครับให้หลักแปดหลักเจ็ด หลักห้าหลักสองหลักสี่หลักหนึ่งหลักหกนะครับ เลขเด่นประจำวันเสาร์นะครับ ข้างขึ้นเดือนเต็มนะครับ วันเสาร์นะครับ ให้มานะครับให้หลักเจ็ดหลักศูนย์หลักแปดหลักสามหลักเจ็ดหลักหกหลักหนึ่งหลักสี่นะครับ เลขเด่นประจำวันเสาร์นะครับ ข้างแรมเดือนดับนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักแปดหลักเจ็ดหลักสามหลักสี่หลักสี่หลักหนึ่งหลักหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขประจำวันเสาร์ข้างขึ้นเดือนเต็ม ข้างแรมเดือนดับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ